สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกน้องที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปเอ่อ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาอยากเจอเพื่อนๆไหมนะคะ แล้วก็คุณกับเขาจะมีโอกาสได้เจอกันไหมนะคะ คลิปนี้เป็น Pick a Card จะมีตัวเลือกให้เพื่อนๆเลือกสามตัวเลือกนะคะตัวเลือกที่หนึ่งจะเป็นเอ่อแผ่นทองแชกงหมิวนะคะ ตัวเลือกที่สองจะเป็นเจลมะขามป้อม ตัวเลือกที่สามจะเป็นเอ่อปีเสียนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งสมาธิก่อนนะ น่าจะเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านไพ่กัน คลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เพื่อนๆดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ส่วนใครอยากให้นุ่นทำหัวข้ออะไรนะคะ เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ นุ่นขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักทำทำสแตมป์ให้นุ่นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันกองที่หนึ่งนะคะสำหรับคนเลือกเอ่อแผ่นทองแชกงหมิวนะคะ ร้อยสามสิบห้า เอ่อ ร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ สองแผ่นสามร้อยส่งฟรีนะคะ ก็แอดไลน์มาเนาะ คุณกับเขานะคะ อ่ะ เขาอยากเจอคุณไหมก่อน การป้องกัน protection การป้องกัน empowerment นะคะ การเสริมอำนาจ priority นะคะ ลำดับความสำคัญ เขาเนี่ยถ้าดูจากไพ่พระพิฆเนศเขาจะจัดลำดับความสำคัญก่อนนะคะ เขาจะดูว่าถ้ามาหาคุณเนี่ย มันจะมาได้ไหม มันจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวนุ่นจะใช้ไพ่ยิปซีสำหรับนี้นะ มันจะเป็นอันตรายไหม มันจะทำให้หน้าที่การงานเขามีปัญหาไหมนะคะ เหมือนมันมีผลกระทบต่อหน้าที่การงานเขาด้วยนะ การที่เขาจะมาเจอคุณเนี่ยนุ่นก็ไม่รู้นะคะว่าเพราะอะไรมัน แต่คุณน่าจะรู้แหละเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราดูซิว่า เขาอยากมาหาคุณไหม สองเหรียญแน่นอนค่ะ อยากมาหา แต่เป็นการปั่นจักรยานมานะคะ เพราะฉะนั้นก็จะช้านิดนึง แปดไม้เท้าเขาอยากพูดคุยอยากสื่อสารกับคุณ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะ take action แล้วนะ ควีนถือไม้ เพราะว่าคุณทำงานเก่ง คุณโดดเด่น คุณสวยอะ คุณหล่อ คุณดูดีอะค่ะ เขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อมาเจอคุณ อาจจะใช้เรื่องงานก็ได้นะ อาจจะติดต่อมาคุยกับคุณเรื่องงานค่ะ สามดาบ ที่ก่อนหน้านี้คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องทะเลาะกัน หรืออาจจะมีเรื่องของบุคคลที่สาม หรือเขากลัวว่า คุณจะตัดเขาทิ้งหรือคุณจะมีตัวเลือกเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าเขาอยากเจอคุณไหมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งแน่นอนค่ะ เขาอยากเจอคุณมากไม่ได้อยากเจออย่างเดียว อยากพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่า แล้วคุณกับเขาจะได้เจอกันไหมคะ Emperor เขามีอีโก้มีฟอร์มเนาะ อาจจะเพราะตำแหน่งหน้าที่การงานเขาดีโดดเด่นก็ได้ค่ะมันทำให้เขาเนี่ยก็เลยแบบดูมีอีโก้ สี่ถ้วยแต่เขาคิดถึงนะ อยากมาหาหกถ้วย อยากมามอบความรู้สึกดีๆอยากขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณแบบจบกันไปหรือห่างกันไปนะคะ Empress อะเขารู้สึกว่าลึกๆแล้วคุณก็คือคู่เขาเนาะ Emperor คู่ Empress นะคะต่อให้เขาจะเป็นคนที่มีอีโก้ขนาดไหนแต่คุณเป็นคนที่เขาสูญเสียไม่ได้อะ คิดว่าคุณอาจมีโอกาสได้เจอกันนะคะ ช่วงไหนนุ่นเห็นอาจจะเป็นช่วงของเมษาหรือมิถุนายนนะคะ มีนาเมษามิถุนาประมาณนั้นนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะในการที่จะได้เจอกับเขาเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook ไอ จี ของเขากันนะคะ มีตัวกอไก่ ผอผึ้ง ขอขวด พอสำเภา ทอทง ตัว K ตัว Y แล้วก็ตัว B นะคะวันจะเป็นวันจันทร์นะคะวันจันทร์วันพุธวันพฤหัสวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ราศีเมษธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะเออแล้วก็จะมี ธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุม ประมาณนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่กองที่สองค่ะ มาต่อกันที่กองที่สองนะคะสำหรับคนที่เลือกเจลมะขามป้อมนะคะขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะหนึ่งหลอดนะคะหกสิบเก้าบาทนะคะหกหลอดสามร้อยเก้าสิบนะคะจัดส่งฟรีนะเออไม่ฟรีสินะคะ <laughs> จัดส่งไม่ฟรีนะคะเพื่อนๆแต่เราจะมีของแถมให้นะคะ เป็นของเล็กๆน้อยๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณกับเขาจะได้เจอกันไหม ก่อนที่จะได้เจอเราต้องถามว่าเขาอยากเจอคุณไหมก่อนถูกไหม แม่หมอง่วงหรือเปล่า decision นะคะการตัดสินใจเขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าเอออยากเจอคุณดีไหมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อ priority นะคะการจัดลำดับความสำคัญได้คล้ายๆใบกองแรกเลย แล้วก็ Surrender นะคะ Surrender นะคะ ความงดงามเหรอ ความแบบมีราศี ความมีออร่า ความสวย ความหล่อเนาะ จริงๆแล้วว่าเขาเองก็อยากเจอคุณนะ เพราะคุณอาจจะหน้าตาดี ดูมีออร่า ดูสะกดตาสะกดใจเขานะคะ ทำให้เขาเนี่ยอาจจะเกิดการลุ่มหลง แต่เขากำลังจัดลำดับความสำคัญ หรือกำลังหาเวลาว่างนะคะ กำลังตัดสินใจดูว่าจะมาหาคุณดีไหม หรือจะมาหาคุณเมื่อไหร่ มันน่าจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ยิปซีกัน เขาอยากเจอคุณไหม คิดอยู่ ขอคิดก่อน คุณอาจจะอยู่ไกลจากการอาจจะเป็นตาชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ มันลิ้นพันแล้วนะคะ หกดาบอาจจะเป็นคนที่ห่างกัน อยู่ห่างกัน หรือว่าอยู่ในช่วงของการแบบคิดทบทวนห่างกันสักพักอะไรประมาณนี้เนาะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ หรือเป็นคนที่ไม่ยอมคน เขาอาจจะเป็นคนที่แบบดูแบบดุดุอ่ะ หกเหรียญ หรือคุณกับเขาอาจจะเป็นคนเก่ากันก็ได้เนาะ ถามว่าเขาอยากเจอคุณไหม เราว่าอยากเจอ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขายังมีอะไรที่อยากเคลียร์กับคุณ อยากขอโอกาสคุณ อยากให้คุณให้อภัย หรืออยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง แต่เขากำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกันไหม Tower อาจจะได้เจอกันอย่างกระทันหันนะคะ ควีนเหรียญ หรืออาจจะเจอจากการทำงานนะคะ หรือเขาจะใช้ข้ออ้างในการทำงานเนาะ สี่เหรียญเพราะเขาหวงหึงหวงคุณมาก ยึดติดคุณมาก เอาคุณออกจากสมองไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็หนึ่งดาบเขาจะให้ความชัดเจนด้วย อันนี้เขาตั้งใจเลย หนึ่งคืออาจจะเกิดจากการกระทันหันในการเจอกัน หรือเกิดจากการทำงาน หรือสองเขาจะตั้งใจมาหาคุณ ได้เจอแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองดีจังเลยนะคะ <laughs> แล้วเขาพร้อมที่จะชัดเจนด้วยนะ คนคนนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามฟุงนามแฝง Facebook ไอ จี ของเขาจะมีตัวอะไรบ้าง มีตัว H นะคะ มีตัว M มีตัว W ค่ะ มีตัวต่อเต้าตัวเต่า พระพุทธเจ้าเดินย่องนะคะ อันนี้ตัวอะไร ต่อบันตัก เกิดวันที่ห้าเดือนห้าเกิดวันที่สามเดือนสามเกิดพศสามสิบสามหรืออายุสามสิบสามนะคะ อาจจะอายุสามสิบห้าหรือพศสามสิบห้าก็ได้ หรือมีเลขห้าสามสามนะคะ ไปซื้อหวยวันนี้ไม่ใช่นะคะ <laughs> ไม่ได้ใบ้หวยนะ ธาตุนะคะจะเป็นธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เอ่อแล้วก็มีธาตุอะไรอีกน้องก็จะโดดเด่นเป็นประมาณนี้เนาะ ยังไม่เห็นไพ่ธาตุน้ำนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามเป็นค่าครูให้นุ่นด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณที่ทำสแตมป์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่กองที่สามเลยค่ะ สำหรับคนที่แรกเออเลือกนะคะ กล่องที่สามนะ เป็นปีเสียนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ สองเส้นสามร้อยนะคะ สองเส้นสามร้อย ใครสนใจก็แอดไลน์นะคะ อันจริงสวยมากเลยนะ เพื่อนๆค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาอยากเจอคุณไหม คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป Inner knowing นะคะ มันเป็นความรู้สึกภายในหรือเขากำลังเรียกหรือถามความรู้สึกจากข้างในอยู่ว่า ฉันอยากเจอเขาไหมนะอย่างเงี้ยนะคะ ได้นะคะ แปลว่าการผลัก การผลัก การเคลื่อนแสดงว่าเขาอยากเจอคุณ Openness นะคะ ความเปิดกว้าง แสดงว่าเขาอยากเจอจริงๆ แล้วเขาก็อยากเจอแบบ แล้วก็อยากพาคุณไปเดินเที่ยวนู่นนี่นั่น หรือเขาอยากเปิดใจคุยกับคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาถามไพ่ยิปซีซีว่าเขาอยากเจอคุณจริงหรือเปล่า ห้าไม้เท้า มีอุปสรรคเนาะจากการทำงาน หรืออาจจะแบบ มีคนไม่ค่อยเห็นด้วยกับความสัมพันธ์เท่าไหร่ อาจจะอยู่ไกลกันด้วยนะคะ The Magician แต่เขาก็คุณกับเขามีเซนส์สื่อถึงกันเนาะเขาคิดถึงคุณคุณคิดถึงเขานะคะหนึ่งถ้วยเขาอยากเจอคุณแน่นอน อยากมามอบความรักนะคะ อยากมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ที่ไม่เกี่ยวกับคนอื่น ไม่เกี่ยวกับชาวบ้านชาวเมือง ที่มาคอยยุ่งวุ่นวายในความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาอยากจะใช้ความรู้สึกของเขา อยากจะแสดงออกทางความรู้สึกของเขานะ ที่มันมีให้คุณจริงๆนะคะ เขาอยากเจอคุณอ่ะเดี๋ยวเราดูซิว่ามีโอกาสที่คุณจะได้เจอกันไหม เด็กถือเหรียญรอโอกาสค่ะ คิงเหรียญ เมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นแค่เด็กถือเหรียญ แต่ตอนนี้เขาเป็นคิงเหรียญแล้ว เขาพร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะเจอคุณแล้ว สองไม้เท้า แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าระยะทางนะคะ มันจะได้ไหม อุปสรรคมันเยอะนะคะ แต่ ได้เจอแหละ เพราะเขาจะมา เขาจะถือถ้วย เขาจะมอบความรักเนี่ย ถ้วยที่เขาถือเป็นหนึ่งถ้วยเมื่อกี้เนี้ย แล้วก็กลายมาเป็นอัศวินถ้วยเนี่ย คือเขาถือใส่มือเขามาละ แล้วเขาก็จะเดินทางนะคะ ตอกแตกตอกแตกมาหาคุณนะ เพราะว่าเขาอยากเจอคุณ แล้วก็จะได้เจอด้วย ได้เจอเพราะอะไร เพราะเขาอยากเจอ และเขาก็ตั้งใจที่จะได้เจอ อาจจะวางแผนมาอย่างดีในการที่จะเจอคุณด้วยนะคะ กองนี้ก็ดี กองนี้ก็ดีค่ะโอ้อิจฉาอิจฉาทุกกอง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามฟุงนามแฝง Facebook ไอ จี ของเขาจะมีตัวอะไรบ้างนะคะ ถอฐานอะมันติดมือนุ่นมา ถอฐานกอไก่ขอขวดนะคะ ลอจุลาท่าพยอง <laughs> สอเสือ ชอชิง ตัวคิว ตัว C ตัว H H ใช่ไหมเพื่อนเพื่อนๆนะคะ เกิดวันที่สามเดือนสามนะคะ หรือมีเลขสามวันจันทร์ วันจันทร์ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์นะคะธาตุจะเป็นธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกนะคะ มีธาตุลมด้วยนะ แต่ไม่เยอะเอ่อเมถุนตุลกุมนะคะ นิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามแล้วรบกวนกดติดตามเป็นค่าครูให้ด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย